6 บทเรียนชีวิตที่ได้เพื่อการเติบโตจากการอ่านแม่มดน้อยกิกิค่ะ คือพลอยก็มีประสบการณ์กับแม่มดน้อยกิกิผจญภัยครั้งแรกเนี่ยก็ตอนที่ดูแอนิเมชันนะคะที่มาลงทาง Netflix แล้วหลังจากที่ดูจบเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเรายังจำได้อยู่เลยว่าเราเขียนโน้ตเอาไว้อะว่าแบบดูเสร็จแล้วเป็นยังไง ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายมากๆ มันมีตอนที่แบบ relate จนน้ำตาไหลอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเป็นเพราะว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับเรื่องราวของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็เลยไปอ่านหนังสือค่ะ ก็อ่านมาได้จนแบบครบ 4 เล่มนะตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้จบซีรีส์นะ ภาษาไทยเนี่ยก็ทยอยพิมพ์ออกมานะคะ จากสำนักพิมพ์ BBO เนาะ พออ่านถึงเล่ม 4 เนี่ยพลอยก็รู้สึกว่ามันมีหลาย ๆ เรื่องนะที่เหมือนกับเป็นเรื่องราวที่เราเรียนรู้ได้เหมือนเป็นบทเรียนของชีวิตที่ช่วยทำให้เราได้เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งพลอยเชื่อว่าไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่อะค่ะ มันก็จะมีสิ่งที่ทำให้เราอะจะต้องเรียนรู้ไปเพื่อที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอยู่เสมอ วันนี้ก็เลยอยากจะสรุปบทเรียนเอาไว้มาแชร์กับทุกคนนะคะ จริงๆก็อยากเก็บเอาไว้เตือนตัวเองด้วยแหละ เมื่อวันที่เรารู้สึกว่าเราน่าจะต้องการที่จะเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตก็อาจจะได้กลับมาทบทวนคลิปนี้ดูนะคะ บทเรียนแรกนะคะก็คือการทำความรู้จักตัวเองค่ะ การออกไปค้นหาตัวเอง ไปค้นพบตัวตนของเรา มันไม่ใช่สิ่งที่ทำแค่ครั้งเดียวในชีวิตแล้วจบค่ะ เพราะเชื่อว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเป็น lifelong learning อย่างการเรียนรู้ว่าเราทำอะไรได้ แล้วมุ่งมั่นที่จะใช้สิ่งนั้นน่ะ มุ่งมั่นที่จะทำมันเพื่อที่จะสร้างคุณค่าอะไรบางอย่างออกมาให้กับโลกใบนี้ มันจะทำให้การรู้จักตัวเองเนี่ยมันมีความหมายมากๆนะคะ อย่างตอนที่กิกิเนี่ยเขา รู้ตัวว่าเขาบินได้เนาะ ก็ด้วยการขี่ไม้กวาด แม้จะยังไม่ได้มีเวทมนต์อื่นๆนะคะ น้องกิกิเนี่ยก็ใช้การขี่ไม้กวาดเนี่ยมาทำ delivery service ส่งของให้กับผู้คนในเมืองนะคะ ซึ่งจริงมันอาจจะมองว่ามันก็เป็นแค่บริการการส่งของใช่ไหม แต่จริงๆแล้วว่าคุณค่าที่มันอยู่ภายใต้การส่งของเนี่ยค่ะ มันคือการส่งต่อคุณค่าอะไรบางอย่างระหว่างคนที่เป็นผู้ส่งกับปลายทางที่ได้รับของ มันเหมือนเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของสองฝั่ง ซึ่งการได้รู้จักตัวเองแล้วก็ได้มอบคุณค่าสร้างคุณค่าสิ่งนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็ช่วยเสริมสร้างทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองที่มันมีผลต่อการเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิต บทเรียนที่2นะคะก็คือการลงมือทำค่ะ เมื่อเราสนใจอะไรมากๆ หรืออยากทำอะไรมากๆขึ้นมานะคะ จงลงมือทำค่ะ จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง การลงมือทำเนี่ยจะทำให้เราได้มีโอกาสที่จะค้นเจอศักยภาพอะไรบางอย่างในตัว แม้ว่าช่วงแรกๆอาจจะยังแบบไม่ได้เห็นผลลัพธ์มากมาย แต่การเข้าใจถึงตัวตนการเข้าใจถึงความต้องการของตัวเอง แล้วลงมือทำมัน เราจะมีโอกาสได้พบเจอศักยภาพของตัวเองที่อยู่ในนั้นค่ะ แล้วพอเมื่อเราได้พบเจอศักยภาพเหล่านั้น แล้วเราได้สร้างคุณค่ามันออกมานะคะ มันก็จะช่วยทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองเนาะ ซึ่งอย่างที่พลอยบอกคือมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้การเติบโตของเราอ่ะมันเป็นไปอย่างสวยงามมากขึ้นเหมือนมีอยู่ตอนนึงที่น้องกิกิอะค่ะ เขาเจอเวทมนต์อะไรบางอย่างที่นอกเหนือจากการบินได้นอกเหนือจากการขี่ไม้กวาดได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดจากความรู้สึกปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะลองลงมือทำสิ่งนั้น แล้วพอแบบเมื่อได้ทำสิ่งนั้นแล้วมันทำสำเร็จขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจเนาะ ซึ่งเรื่องเนี้ยมันแปลกมากตรงที่ว่าตอนที่พลอยอ่านถึงตอนเนี้ยเฮ้ยมันดันมีอะไรบางอย่างที่มัน relate กับเรามากๆ คือเรารู้สึกอยากทำอะไรบางอย่างขึ้นมาอย่างแรงกล้ามาก พอได้อ่านแล้วน้องกิกิก็มาจุดประเด็นใช่ปะก็เลยอ่ะโอเคงั้นฉันก็คือลงมือทำเลย โดยเชื่อสัญชาตญาณตัวเองไม่ต้อง research อะไรเยอะแยะมากมาย จนเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้ค้นพบอะไรบางอย่างในตัวเอง มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องอะไรยิ่งใหญ่ แต่ว่ามันก็ช่วยสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเราเองในการที่จะมีความมั่นใจที่จะทำสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆ หรือว่ามีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่อีกขั้นหนึ่ง บทเรียนที่3นะคะก็คือการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เมื่อเราเรียนรู้ว่าเราทำอะไรได้ แล้วพยายามทำมันพัฒนามันให้ดีขึ้น หรือแม้แต่อะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเราทำไม่ได้ เรารู้ตัวว่าสิ่งนี้เราทำไม่ได้ แต่เรารู้สึกมีความสนใจ มีความมุ่งมั่น มีความหมกมุ่น หลงไหลขั้นสุด และเราใส่ความพยายามลงไปในนั้น ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ เหมือนอย่างโทมโบะอะค่ะ น้องเป็นเด็กผู้ชายเนาะในเรื่อง โทมโบะเองเนี่ยก็หลงไหลในการบินมาก พยายามอยากจะบินให้ได้ แต่ว่าด้วยความที่น้องก็เป็นมนุษย์ธรรมดาอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้สามารถขี่ไม้กวาดได้เหมือนกิกิ แต่ว่าความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่แบบอยากจะบินได้อะก็เราก็จะเห็นความพยายามของโทมโบะอะค่ะในการที่จะประดิษฐ์ก่อสร้างฝึกฝนเพื่อให้ตัวเองสามารถที่จะบินได้ขึ้นมาเนาะคือมันอาจจะไม่ได้มีแค่ความสนใจหรือเป็น passion อย่างเดียวที่เป็น driver นะคะมันอาจจะมี driver อย่างอื่นที่ทำให้โทมโบะเนี่ยใส่ความพยายามต้องการเอาชนะเรื่องนี้เข้าไปมากๆแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นก็คือการพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเติมไฟในการที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่อีกขั้นหนึ่งคือเราเองอ่ะก็ไม่รู้นะว่า สุดท้ายแล้วความพยายามของโทมโบเนี่ยจะไปจบที่ตรงไหน ซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะช่วยลุ้นไปกับน้องด้วยนะ แล้วเราก็รู้สึก respect มากๆนะคะ ในความพยายามนี้ ในความตั้งใจที่แบบอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นได้ อยากจะแบบ make it happen จริงๆ ต่อมานะคะ บทเรียนที่ 4 ก็คือความล้มเหลวเป็นกระบวนการไม่ใช่ผลลัพธ์ ตอนที่อยู่ๆน้องกิกินะคะก็เวทมนต์เสื่อมในแบบตั้งแต่เล่มที่ 1 เลยนะคะ เคยบินได้ก็บินไม่ได้ โดยไม่ได้มีเหตุผล อะไรที่รู้อะว่าแบบมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ในช่วงแรกอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมีผลกระทบกับจิตใจมากๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ relate กับการใช้ชีวิตของคนทั่วๆไปมากๆอยู่แล้วกับเราเองก็เหมือนกัน การที่เราเคยทำอะไรได้ เคยทำอะไรได้ดีเลยแหละ แล้วแบบอยู่ๆวันหนึ่งมันดันทำไม่ได้อะทั้งที่ก่อนหน้านี้เราทำมันได้โดยที่แบบแทบจะเป็นสัญชาตญาณอะแทบจะไม่ต้องเรียนรู้หรือฝึกฝนอะไรเพิ่มเติม แต่เราทำมันได้โดยอัตโนมัติ แล้ววันหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราเอง หรือบริบทที่เปลี่ยนไป หรือความเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ในสภาพแวดล้อมภายนอกที่ทำให้เราไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้เหมือนเดิม แน่นอนมันจะต้องเจอกับความล้มเหลวที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เราทำคือคล้ายๆกับน้องกิกิเลยในเรื่องก็คือพอน้องบินไม่ได้ น้องก็พยายามที่จะฝืน ก็จะพยายามฝึกบินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไม้กวาดหักซึ่งจริงๆแล้วสุดท้ายอะกิกิไม่ได้บินไม่ได้ในช่วงนั้น เพราะขาดการฝึกซ้อม แต่มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณอะเหมือนกับเขามีความรู้สึกอะไรบางอย่างมาทำให้จิตใจขุ่นข้องหมองมัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทำให้ที่เคยบินได้ก็บินไม่ได้ขึ้นมา แต่เขาดันไปเข้าใจว่าแบบเราก็ต้องพยายามฝึกฝนมันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยต้องพยายามฝืนที่จะฝึกบินมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงนะคะ เพราะไม่งั้นคือแบบมนุษย์ทุกคนก็ต้องสามารถบินได้ใช่ไหมถ้าเพียงแค่การฝึกฝนคือวิถีทางแห่งการบินได้เนาะก็เลยเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เราได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วมันสำคัญมากๆนะในการที่จะเรียนรู้จากความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่แล้วก็แก้ไขมันไปให้ถูกจุด แม้ว่าช่วงแรกเราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ว่าพยายามค้นหามันไปเรื่อยๆเนาะว่าสาเหตุของความล้มเหลวมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เพียงแค่ว่า เราไม่หยุดอยู่ตรงนั้นอยู่เฉยๆไปต่อไม่จมอยู่กับสิ่งที่มันเกิดเป็นความล้มเหลวที่อยู่ตรงหน้า เพราะว่าการยึดติดกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า โดยที่มันไม่ได้ทำอะไรแตกต่างไปจากเดิมเลย มันก็จะไม่สามารถทำให้กระบวนการนั้นมันคืบหน้าไปจนถึงผลลัพธ์ที่เราอยากได้ได้เนาะ บทเรียนถัดมาค่ะ เป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากๆสำหรับเราก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นทางอารมณ์ คือระหว่างทางของการเติบโตเนี่ยเราจะต้องพบเจอกับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกมากมายหลากหลาย มันจะไม่ใช่แค่แบบความรู้สึกยินดีปรีดา ภาคภูมิใจหรือว่าความรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แค่ด้านบวกแน่นอน มันจะมีความรู้สึก มันจะมีอารมณ์ทางด้านลบเกิดขึ้นเสมอระหว่างการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลว ความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตาม อันนี้เราไม่ได้พูดถึงแฟกต์เลยนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นความจริงคืออะไร เรากำลังพูดถึงฟีลของเราเลย พูดถึงความรู้สึก พูดถึงอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นของเราเลย ว่าเราอะมีความรู้สึกจากการตีความสถานการณ์ต่างๆไว้ว่ายังไง ซึ่งสถานการณ์เหล่านั้นนะมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เราไม่เคยเจอก็ได้ เพราะว่าเมื่อมีการเติบโตขึ้นมันก็จะเป็นเรื่องใหม่ของชีวิตที่เข้ามาหาเราอยู่เรื่อยๆใช่ไหม อย่างกิกิเองเนี่ยก็มันจะมีอารมณ์หลายๆอารมณ์ ความรู้สึกหลายๆความรู้สึกที่ทำให้เราก็ได้มองเห็นเนาะว่าน้องก็คือเหมือนเป็นตัวแทนของมนุษย์คนนึงแหละที่มันจะต้องได้พบเจอกับความรู้สึกในด้านที่ไม่ดีนะคะ อย่างความรู้สึกที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เข้าพวกอย่างเงี้ยเป็นต้น รู้สึกไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม อันนี้อุบอิบอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเรายกเรื่องของแฟกต์ออกไปนะ อันนี้พูดถึงฟีลที่เราจะต้องเจอกับจากการตีความสถานการณ์เหล่านั้นนะเนาะ หรือแม้แต่ความรู้สึกที่แตกต่างจากคนอื่น ความรู้สึกเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เสมอ อย่างตอนที่แบบในภาคแรกเนี้ยก็จะมีแบบเรือลำใหญ่ยักษ์ใช่ไหมที่สามารถบินได้ลอยได้ กิกิก็จะมีความรู้สึกเปรียบเทียบขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเรื่องเนี้ยเรื่องความเปรียบเทียบความรู้สึกเปรียบเทียบโดยอัตโนมัติเนี่ยเราจะเห็นมาตลอดแทบจะ ทุกเล่มเลย ของซีรีส์แม่มดกิกิผจญภัยเนาะไปจนถึงความรู้สึกอิจฉา ที่เรารู้สึกว่าเราได้เห็น จากตัวน้องกิกิ อย่างตอนที่มีแม่มดคนใหม่เข้ามา <laughs> ยายน้องเกะเกะ เข้ามา ในเมืองอีกคนนึงอะไรเงี้ยจากการเปรียบเทียบเนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็ develop ไปเป็นความรู้สึกอิจฉาในบางช่วง ซึ่งในหนังสือเองเนี่ยก็ไม่ได้แสดงให้เห็นว่า กิกิจะสามารถจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกได้อย่างเลิศเลอดีเยี่ยมเนาะก็ทำให้สะท้อนได้เห็นว่าแบบนี้ก็คือเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้ของมนุษย์คนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราเรียนรู้จากเรื่องของกิกิในเรื่องของ การจัดการทางอารมณ์เนี่ยมันก็คือว่าเราเองอะอยู่ในมุมมองของคนอ่านใช่ปะ ใช้สายตาของผู้อ่านในการมองเข้าไปในสถานการณ์ที่น้องเจอ เราก็จะเห็นว่า มันไม่ได้เป็นอะไร มันก็คือเป็นความรู้สึกลบความรู้สึกหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในช่วงชีวิตช่วงหนึ่ง ก็เท่านั้นเอง แล้วถ้าอยากจะจัดการมัน อยากจะควบคุมมัน อยากจะ remove มัน อยากจะดีลกับมัน ให้มันแบบถูกที่ถูกทางอะไรเงี้ย สิ่งสำคัญก็คือว่า ก็แค่ยอมรับมันว่ามันมีความรู้สึกแบบนี้ มันไม่ได้เป็นอะไร มันไม่ได้แปลว่าเธอเป็นคนไม่ดีนะจ๊ะยายกิกิ คนเรามันรู้สึกได้ แต่แค่ว่าถ้ายอมรับแล้วจัดการกับมันน่ะ เราถึงจะ move on ต่อไปได้ คือถ้าเรา ไม่ยอมรับว่าเรามีความรู้สึกในเชิงลบ แน่นอนว่ามันจะไม่นำไปสู่ การจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ช่วยทำให้เราได้รีมายละกันเนาะถึงเทคนิคที่เราคิดว่าก็ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยเมื่อเรามีความรู้สึกในทางด้านลบ ให้ลองใช้สายตาของบุคคลที่3มองเข้ามาในสถานการณ์ มองเข้ามาในสิ่งที่เรากำลังรู้สึกจากการตีความสถานการณ์นั้นนะคะ ว่ามันคือความรู้สึกอะไร แล้วมันเป็นอะไรไหม แล้วเราต้องดีลกับสิ่งนี้ยังไงในฐานะของคนนอก มันก็จะช่วยทำให้เราจัดการกับเรื่องนี้ได้ดีขึ้นค่ะ บทเรียนสุดท้ายที่จะนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือการเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ หลายครั้งที่เวลาที่เราจะต้องเริ่มบทใหม่ของชีวิตเนาะ เราก็มักจะต้องก้าวเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่ แล้วแน่นอนความรู้สึกที่เราต้องการมากๆ เมื่อเราก้าวเข้าไปในสังคมใหม่ๆเนี่ย ก็คือความต้องการที่จะได้รับการยอมรับจากคนในสังคม จากคนรอบข้าง จากคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆเหล่านั้น ซึ่งน้องกิกิก็เหมือนกัน กิกิเองอ่ะก็ทำให้เราแบบได้คิดต่อเนาะ ได้สะท้อนออกมาให้เราได้คิดต่อก็คือเรื่องของคุณค่าในตัวเองเนี่ย มันเกิดจากมุมมองที่เรามองตัวเองนะ อย่างกิกิเนี่ยตอนที่ขี่ไม้กวาดเป็นครั้งแรกเนี่ยค่ะ ก็คือตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ย้ายมาอยู่คนเดียวในเมืองนี้เนาะ ยังอยู่กับคุณแม่คุณพ่อเนี่ย ความรู้สึกที่น้องได้บินได้ในครั้งแรกก็คือเป็นความรู้สึกแบบตื่นเต้นยินดีดีใจภาคภูมิใจรู้สึกว่าแบบภาคภูมิใจในการที่ตัวเองสามารถที่จะมีการตัดสินใจของตัวเองโดยที่แบบไม่ต้องฟังใครไม่ต้องฟังคำสั่งของใครไม่ต้องทำตามใครอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ทำได้เห็นสิ่งนั้นมันเป็นคุณค่าของตัวเราแต่พอก้าวเข้ามาอยู่ในสังคมใหม่ ได้เจอกับคนใหม่ๆอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็แม้ว่าสิ่งที่เราได้รู้จักตัวเองใช่ป่ะรู้ว่าเราทำสิ่งนี้ได้แล้วเราก็พยายามทำมันไปเรื่อยๆแต่พอเราทำมันไปแล้วอ่ะมันดันไม่ได้ reaction จากคนในสังคม ตามแบบที่เราคาดหวัง ความเป็นจริงจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเรามีความคาดหวังหรือเรามีภาพอะไรบางอย่างต่อคนอื่นที่จะมองเรา อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นคำชมคำสรรเสริญใดๆ พอมันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเราคาดหวัง เราก็จะเริ่มมีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง คือในหนังสือเนี่ยเขาพูดเป็นคำว่าไม่มั่นใจในตัวเอง แต่พลอยเองอ่ะพออ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันไปลึกกว่าความไม่มั่นใจในตัวเอง คือ ความไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง เหมือนกับที่กิกิเขาจะรู้สึกว่าเขาอย่างในเล่ม4จะชัดมากว่าแบบเขารู้สึกดีเวลาที่มีคนชมเขาแบบอุ้ยแม่มดกิกิสุดยอดเลยเท่จังเลยเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจใช่ป่ะรู้สึกแบบใจฟูแต่พอแบบกลับมาอยู่คนเดียวกลับรู้สึกห่อเหี่ยวมีคำถามต่อคุณค่าของตัวเองซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นบทเรียนมาช่วยย้ำให้พลอยรู้สึกว่าการที่เราจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่อีกขั้นหนึ่งการมองเห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญคุณค่าของตัวเราเราไม่ควรจะเอามันไปวางอยู่บนสายตาของใครแต่มันควรจะเป็นสายตาที่เรามองตัวเองต่างหาก ก็หลากหลายบทเรียนที่เอามาฝากกันในวันนี้นะคะก็พลอยคิดว่ามันคงไม่ได้เป็นแค่6บทเรียนที่เราได้จากการอ่านแม่มดกิกิหรอกพลอยเชื่อว่าในเล่มถัดๆไปหรือจริงๆถ้าใครไปอ่านก็อาจจะได้บทเรียนอื่นๆที่แตกต่างกันไปจากการอ่านซีรีส์เรื่องนี้เนาะแต่สิ่งสำคัญคือพลอยคิดว่ามันคงจะเป็นบทเรียนที่เราใช้ไปตลอดทั้งชีวิตอะค่ะในการที่จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆแม่ของน้องกิกิก็บอกว่าถึงแม้ว่าความทรงจำในอดีตจะเป็นเวทมนต์ แต่สิ่งสำคัญก็คือความทรงจำในอนาคต ที่เราจะสร้างขึ้นต่างหากที่จะเป็นเวทมนต์สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาใช้บทเรียนเหล่านี้ในการฝึกฝนเพื่อที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่อีกขั้นหนึ่งแล้วก็มาสร้างความทรงจำที่ดีที่สนุกสนานในชีวิตเรากันเถอะค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ